อยากรู้ตามมาดูเมนูวันนี้ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป นำพริกกระเทียมที่ตำเอาไว้ใส่ลงไปผัดให้หอม พริกหอมได้ที่ เราก็จะใส่เนื้อปลาลูกชิ้นลงไป เติมน้ำลงไป ตามด้วยกระชาย ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยพริก พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด กะเพราชิมรสชาติตามที่เราชอบ เมนูลูกชิ้นปลาผัดฉ่า